สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งนะครับ ใช้ในการตัดชิ้นงาน เรามารู้จักส่วนประกอบของเลื่อยสายพานแนวตั้ง หนึ่ง ฐานเครื่องนะครับ ฐานเครื่องทำจากเหล็กหล่อ เพราะเหล็กหล่อซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ ตัวที่สอง เสาเครื่องนะครับ เสาเครื่อง เสาเครื่องทำหน้าที่รองรับชุดหัวเครื่อง บนเสาเครื่องนี้จะมีอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับเสาเครื่องนะครับ ตัวที่หนึ่งคือชุดเชื่อมใบเลื่อย ใบเลื่อยสายพานแนวตั้งเนี่ยนะครับ เวลาเราจะใส่นะครับ เราก็ต้องเอาใบเลื่อยแล้วมาตัด ตัด ตัดเสร็จต้องมาเชื่อมที่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ พอเชื่อมเสร็จชุดต่อไปก็คือชุดเจียระไนใบเลื่อยนะครับ มันก็จะมีรอยนูนๆ แล้วก็ใช้ชุดเจียระไนในการเจียรอยเพื่อให้ใบเลื่อยเคลื่อนที่ราบรื่นในการตัดชิ้นงานนะครับ ตัวที่สาม ชุดโต๊ะงานนะครับ ชุดโต๊ะงาน มีหน้าที่รองรับชิ้นงานเพื่อใช้ในการตัดชิ้นงานนะครับ รองรับชิ้นงานตัวต่อไปตัวที่สี่นะครับ ชุดหัวเครื่อง ชุดหัวเครื่องก็จะมีนะครับ เป็นลักษณะล้อนะครับ มีไว้รองรับใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยก็จะคล้องขึ้นไปกับล้อนะครับ มาชุดหัวเครื่องนะครับ คล้องขึ้นไป แล้วก็เกิดการเคลื่อนที่ในการตัดชิ้นงานหกนะครับ ชุดประคองใบเลื่อยนะครับ ชุดประคองใบเลื่อย ใบเลื่อยเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้งจะเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะครับ โดยมีชุดประคองใบเลื่อย จุดที่สัมผัสชิ้นงานคือจุดตรงส่วนนี้นะครับ สัมผัสชิ้นงานในการตัดชิ้นงานนะครับประโยชน์ของเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง ใช้ในการตัดชิ้นงานนะครับโดยที่ฟันเลื่อยหรือใบเลื่อยมีความสึกหรอเท่าๆกัน ใบเลื่อยเคลื่อนที่ในการตัดที่ต่อเนื่องทำให้เกิดการตัดชิ้นงานที่มีความรวดเร็ว โดยที่ใบเลื่อยหรือเครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้งในใบเลื่อยเนี่ยเคลื่อนที่ในลักษณะของแนวตั้งครับ ขอบคุณครับ